น้องจ๋าเห็นบ่เขาสิมีท่อบำบัดน้ำเสียด้วยค่ะ ก่อนที่เขาสิเฮ็ดให้น้ำ ลงไปในทะเลสาบจั่งซี้นะคะ ข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ มันจะมีเนี่ยค่ะ เขาจะมีหม่องเอาน้ำ เขาจะเอาน้ำไปวางไว้ตรงนี้อะค่ะ แล้วก็ไปเฮ็ดให้มัน โอ้ย ข่อยต้องไปเบิ่ง เดี๋ยวมื้อหลังข่อยสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ ข่อยฟ้าวไปหม่องเฮ็ดงาน เดี๋ยวเบิ่งไปตรงนี้ก่อน ธรรมชาติ สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ้า หมู่เจ้าอย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยพามาเบิ่งธรรมชาติ ข่อยก็บ่ค่อยมีเวลาหลายดอก แต่ข่อยก็อยากให้หมู่เจ้าเห็น เห็นบ่คะ น้ำก่อนสิลงไปในหั้น เขาเฮ็ดจัดระบบดีอะค่ะ อยู่นี่ เขาจัดระบบดี เขา ว่าง่ายๆเด้อพี่น้อง เสียภาษีแพง แต่คุ้มค่าเด้ เพราะเขาไปพัฒนาประเทศน่ะแหมพี่น้องจ๋า โอ้ย มาเว้าเรื่องหยังเนาะบัดนี้ น้องเห็นบ่ ผักชีล้อม นี่คนมักนิยมเก็บไปกิน นี่ แต่ข่อยบ่เคยกินจักเทื่อดอกพี่น้อง ข่อยบ่กล้ากิน เขาว่ามันแซ่บ เจ้ารู้บ่เป็นหยังข่อยจั่งบ่กล้ากิน บ่แม่นว่าข่อยกระแดะเด้อพี่น้อง ข่อยเป็นโรคอันไทรอยด์แล้ว มันมีผลกับเลือดกับลมในร่างกายเฮาน่ะแหม คนมันบ่คือกันเด้พี่น้อง บางคนก็กินได้ บางคนก็กินบ่ได้ ข่อยบ่ได้ว่าเด้หมู่เจ้า แต่ว่าถ้าผู้ใดมีโรคประจำตัวต้องระแวงแหน่ ต้องระวังแหน่ ข่อยกินแล้วข่อยวิ่งแหมพี่น้องจ๋า เบิ่งๆๆ โอ้ย สวยมากเลยพี่น้อง ดอกทิวลิป โอ้ย สวยๆๆ ถึงมันสิเหี่ยวแล้วมันก็ยังมีความสวยงามหลงเหลืออยู่เนาะพี่น้องจ๋า เบิ่งดิล่ะ เออ สวยๆ เบิ่งธรรมชาติพี่น้องจ๋า โอ้ย ข่อยออนซอนธรรมชาติ ข่อยอยากให้หมู่เจ้ามาเห็นนำ มันสวยแท้ใดพี่น้องจ๋า หมู่เจ้าเบิ่งในช่องของข่อยก็เอาเนาะ สวยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ ข่อยก็ย่าง เนี่ย ปกติข่อยกับพ่อใหญ่สิออกมาย่างออกกำลังกาย สูดอากาศบริสุทธิ์ประจำ แต่ปีนี้เป็นอิหยังที่แบบว่า มันมีอิหยังหลายล่ะจ้ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ออกมาย่าง งานแหน่ เรื่องส่วนตัวแหน่ โอ้ หลายอย่างหลายแนวสิล่ะค่ะ ชีวิตคนเฮามันสิมีเรื่องราวมากมายระหว่างทาง แต่เฮาก็ต้องอย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของ เดี๋ยวข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งข้างหลังข่อยเด้อ ข่อยย่างมาว่าหั่น นี่แหละค่ะพี่น้อง สะพานนี่สร้าง 2013 เป็นสะพานที่ยาวแล้วก็สูงมากเลย เป็นสะพานทางด่วนนะคะ เวลาคนข้ามเขาก็จะเก็บค่าไป 5 บาท เอ้ย 5 คราว ขากลับ 5 คราว บ่หลาย บ่แพง ถูก เขาสิซ่อยให้คนแบบว่าขับรถออกนอกเมืองอะค่ะ บ่ให้เข้ามาในเมือง เพื่อที่จะลดภาวะอากาศเป็นพิษอะค่ะ ในประเทศสวีเดนเขาเป็นอีหยังที่คำนึงถึงมลภาวะอากาศเป็นพิษมากที่สุดเลย แล้วก็ หม่อง ล้างรถจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเนาะ เป็นความรู้แหน่ อันเปรี้ยวเว้าความรู้แหน่เนาะจ้ะเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อหน้าเปรี้ยวเด้อ อันอยู่นี่น่ะ เขาจะจัดระบบนิเวศให้ดีอะค่ะ เขาจัดดีมากเลย อันนี้บ่ได้ว่าย้องว่าเจ้าของอยู่ประเทศนี้เด้อค่ะ แต่ว่าเปรี้ยวได้ความรู้จากประเทศเขานะคะ เปรี้ยวก็อยากจะอธิบายให้ฟังนิดนึง พี่น้องเชื่อบ่คะว่า แม้กระทั่งล้างรถอะ เขาจะมีหม่องล้างรถ เขาจะบ่อยากให้ล้างรถเองอยู่บ้านจั่งซี้นะจ๊ะ เพราะว่าเขาบ่อยากให้ปล่อยน้ำมันหรือน้ำเสียลงในช่องท่อนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเปรี้ยวสิมาเว้าต่ออีกเด้อ ส่ำนี้ก่อน มีคนย่างผ่านมา ถ้ามีคนมาหลายๆ เขาสิบ่ค่อยอยากให้ถ่ายรูปอะค่ะ โอเคนะคะ คือเราต้องให้เกียรติเขานำอะค่ะ นี่เปรี้ยวสิให้เบิ่งรูป เนี่ยคนหลายเห็นบ่ นั่นล่ะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง คนผ่านไปแล้ว ข้อยก็เลยมาถ่ายรูปให้เจ้าเบิ่งต่อ <laughs> ถ้ามีคนอยู่มันบ่เหมาะสมอะค่ะ <laughs> ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ สวยบ่ โอ้ย สวยงามมากเลยค่ะทุกคน พี่น้องรู้บ่ว่าปกติเส้นทางนี้นะ ที่เปรี้ยวกำลังย่างเนี่ย มีคนแล่นปั่นจักรยานตลอดเลย ตั้งแต่โลกมานี่ คนสิอยู่ในบ้านค่ะ ข้อยพาหมู่เจ้ามาแอบเบิ่งนก โอ้ย สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า คือสิบ่ถึงร้านดอกมื้อนี้ นั่งชมธรรมชาติ นกหงส์เนาะ อ๋อ สวยบ่คะพี่น้อง <laughs> เนี่ยค่ะ แถบที่เปรี้ยวอยู่จะเป็น ตะกี้หม่องนี้จะเป็นป่าหมดเลยเด้อค่ะ เขาเพิ่งมาตัดให้มันสะอาดเรียบร้อยเมื่อปีที่แล้ว ให้แบบว่ามีทางให้คนได้ย่างอะค่ะ พี่น้องเห็นบ่ สวยงาม สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ธรรมชาติ คนถ้าอยู่กับธรรมชาติเนี่ย เห็นบ่ คนมาทำความสะอาดอีกแล้วเนี่ยค่ะ จะเป็นรถทำความสะอาดของตำบลนี่ เขาจะทำความสะอาดแบบดีมากค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ สวยงามมาก พี่น้องเบิ่ง นกเป็ดมานอนอาบแดด ปีกขนเขามานอนเพิงขน ว่า หงส์ก็มาละ โอ้ ข้อยมักอากาศแบบนี้มากเลยพี่น้องจ๋า ถึงมันสิหนาวแต่ว่า คือเฮาได้แบบ เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ เฮาได้แบบเห็นนะจ๊ะ เห็นสัตว์ เห็นดอกไม้ เห็นอิหยังแบบเหมือนมันมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย ต้นไม้นี่ข้อยก็มัก สวยงามมากเลยนะคะ เป็นเมืองเหมือนเมืองในฝันเลยนะคะทุกคน ดูสิคะ สวยมากไหมคะทุกคน โอ้ เนี่ยนะคะ นี่คือ โอ้ คนมาอีกแล้ว ถ้าสมมุติใบไม้เริ่มผลิเริ่มหยังจะสวยกว่านี้นะคะ ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ มีคนมา สวยบ่พี่น้อง สวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋า ข่อยก็สิบ่ฮอดร้านง่ายดอกพี่น้อง ข่อยย่าง แล้วข่อยก็ถ่ายรูปถ่ายลาไป เอ้า พี่น้อง ข่อยสิฮ้องไห้ <laughs> ข่อยเก็บของ แบบว่าอยู่นี่มันมีอิหยังแบบว่า เป็นความทรงจำของข่อยหลายอย่างอยู่นี่นะจ๊ะ ข่อยมามีร้านอยู่นี่พี่น้องจ๋า มันบ่แม่น มันเริ่มต้นจากศูนย์แหมพี่น้อง แล้วแบบข่อยไปจากนี่ ข่อยรู้ว่าข่อยไปจากนี่แล้วข่อยจะมีอิหยังที่ดีกว่านี้จั่งซี้นะแหม แต่ว่าพี่น้องเข้าใจความหมายของคนที่เขาแบบ มันเป็นอิหยังที่แบบเว้ายากนะพี่น้อง ข่อยสิให้เจ้าเบิ่งเด้อว่าทำเลที่ข่อยมีเนี่ยดีขนาดใด พี่น้องเจ้าคิดเบิ่งติล่ะ ติดถนนน่ะ ทำเลดีมากเลย สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า แต่ว่าข่อยก็ต้องจากไป พี่น้อง ทำเลเป็นอิหยังที่ดีมากเลยนะคะ แต่ข่อยต้องจากลา พี่น้องจ๋า ข่อยเลยรู้สึกแบบว่า ข่อยรู้สึกเสียใจอะพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิคิดแบบนี้บ่ได้อะ เฮาก็ต้องแบบ เจ้าเข้าใจข่อยอยู่แม่นบ่หมู่เจ้า ข่อยก็คิดฮอดหมู่เจ้าเด้ ข่อยอยากออกมาเฮ็ดคลิป ข่อยอยากออกมาอิหยัง แต่ว่าข่อยก็ยุ่งยากนำเนาะพี่น้อง ข่อยก็ไปส่องให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้บ่เท่าใดดอกพี่น้อง เวลามันก็หมดเนาะ ชั่วโมงหนึ่งมันสิได้เท่าใดเอง แล้วก็ช่องก็มีช่องเดียวบัดนี้พี่น้องจ๋า ของก็แตกสวดๆ อยู่ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง เก็บได้แล้วอยู่ คาตะเล่น อันเจ้าของร้านใหม่มา ก็ให้คำแนะนำเขา เด็กน้อยนะมันเปิดร้านใหม่มันก็ตื่นเต้น เด็กน้อยคนเวียดนาม ข่อยก็แนะนำนั่นแนะนำนี่ไป ข่อยก็เอาของอิหยังไว้ให้เขา ของในห้องน้ำข่อยเอาให้ นางดีใจพี่น้อง ข่อยบอกว่า อันสั้นสองอันนี้ฉันบ่เอาไปเด้อ ฉันให้เธอ นางดีใจพี่น้อง แบบ นางบอกว่าเจ้าคือใจดีกับข่อยแท้ บ่หยังดอก คือแบบคนต่างดาวคือกัน มันซอยเหลือกัน แล้วข่อยก็แนะนำน้องเขาว่า ให้ซื้อเครื่องนี้เด้อ มันเป็นเครื่องแบบว่าออกซิเจนน่ะแหมพี่น้อง มันสิได้ดูดอากาศ ดูดอิหยังซี้ เครื่องนี้ดีๆ เด้ เอาไว้ ข่อยใช้มาทั้งหมด โอ้ หลายปีแล้วพี่น้อง 5 ปี 6 ปีแล้วผู้ใดบ่ มันเป็นออกซิเจน เครื่องออกซิเจนนะจ๊ะ มันเหมาะกับการแบบว่า น้องเขาจะมาทำเล็บเนาะ เราแบบมันจะ ในร้านนี้มันอาจจะเป็นกลิ่นอะคริลิกแน่อิหยังซี้ มันบ่ดีสำหรับสุขภาพ ข่อยก็เลยบอกน้องเขาว่า ซื้อแบบนี้มาเด้อ แล้วก็ผ้าม่าน ไม้ติดผ้าม่านอิหยังซี้ แนะนำเขา เขาก็ดีใจ คือ เอาตรงๆ พี่น้อง สิเปิดร้านนี้นะ ตอนข่อยสิคืนตึกนี้เนาะ ข่อยถามเด้ เด็กน้อยเขาอายุ 28 เองนะ ข่อยก็เลยว่า เจ้าสิเอาบ่ บ่เอา ข่อยสิให้ผู้อื่นเด้ ทำเลมันดีเด้ มีแต่คนอยากได้เด้เนี่ย เอาไปคิด ไปว่าสิ ว่านางมีร้านอาหารอยู่แล้วจั่งซี้นะแหมนางมาซื้อร้านอาหารต่อนางย้ายมาจากในเมืองหลวง แบบนางก็ไปคิดความฝันของนางนะคือนางอยากทำเล็บอิหยังจั่งซี้นะ ก็เป็นเหมือนเพื่อนที่ดีคนหนึ่งได้เพื่อนใหม่อะจ้ะพี่น้องข่อยน่ะได้เพื่อนเพื่อนตลอดแหละข่อยเป็นคนแบบ ข่อยบ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดข่อยคบคนได้หมดอะค่ะแต่ถ้าข่อยคบไปคบมาแล้วทรงสิบ่คือน่ะทรงสิแบบ ถ้าบ่น่ารักกับข่อยจั่งซี้นะ ข่อยก็ คอนเวิร์ตน่ะบ๊ายบายข่อยก็ขอคบกับคนที่เขาเฮ็ดให้ข่อยรู้สึกดีดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าชีวิตคนเรามันสั้นถ้าเราสิอยู่กับ คนที่เฮ็ดให้ชีวิตเราแย่ก็บ่รู้สิอยู่เฮ็ดหยังนั่นล่ะพี่น้องก็คือจั่งร้านนี้อะค่ะ อันใดๆเว้าแล้วสิเว้าสู่ฟัง ว่าเป็นหยังข่อยจั่ง ย้ายร้านเนาะพี่น้อง อัน ร้านของข่อยมันติดกันกับร้านหนึ่งข่อยสิให้เบิ่งบ่ประตูมันแง้มๆจ้ะ เขาสิดูดบุหรี่แล้วก็มันควันมันก็ยืนอยู่หม้องประตูน่ะดูดมันก็จะเข้ามาแหน่อิหยังก็จะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆก็ เว้าแล้วก็บ่เกิดผลดีแล้วก็ ในห้องน้ำมันเป็น หูอะพี่น้องมันได้ยินทุกอย่างที่คนคุยกันนะพี่น้อง บ่ว่าจะข่อยนั่งในห้องน้ำนะข่อยนั่งในห้องน้ำหรือว่าข่อยเฮ็ดหยังมันได้ยินหมด นะมันได้ยินหมดทุกอย่างอะค่ะพี่น้อง แล้วมันก็เลยเป็นเหตุให้แบบว่า ข่อยได้ยินทุกอย่างที่มันบ่น่ารัก แล้วเราก็ไปคุยกันแล้วมันบ่เกิดปัญหามันบ่เกิดประโยชน์อะพี่น้องจ๋า แล้วกัน <laughs> มันรุนแรงขึ้น คือคนบางคนเขา พี่น้องเข้าใจบ่ว่าอันนี้เว้าบ่ได้ดราม่าเด้อจ้ะจะเว้าให้ฟังว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเปรี้ยวเนี่ย เฮา บางสิ่งบางอย่างเฮาบ่สามารถ control ได้ทุกอย่างแต่สิ่งที่เฮาสิเฮ็ดได้คือเฮา มาพัฒนาตัวเองดีกว่าเปรี้ยวก็เลย โยกย้ายพี่น้องจ๋ามันก็ ไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้นกว่าเก่าจั่งซี้นะจ๊ะคิดว่านะคะดีกว่าที่เราจะมาทุ่มเทอิหยังแบบนี้ แล้วพี่น้องจ๋าโอ้ยข่อยรู้สึกแบบว่า มันเป็นเหมือนบ้านข่อยอะค่ะพี่น้องที่ตรงนี้ข่อยสร้างมันขึ้นมาแล้วแบบพี่น้องรู้บ่ว่าการที่เราสิมีลูกค้าคนหนึ่ง มันบ่แม่นเรื่องง่ายเดะพี่น้องแล้วเราเป็นหัวดำที่มาอยู่นี่แล้วแบบ ตอนที่ข่อยเปิดร้านร้านนี้พี่น้อง ข่อยเป็นคนที่บ่มีอิหยังเลยอะข่อยสูญสิ้นมากอะแล้วข่อยก็ยืมเงินเพื่อนข่อยมาจ่ายค่าเช่าข่อยหมุนเงินบ่ทันน่ะพี่น้อง ข่อยเป็นคนที่บ่มีเงินข่อยมีเงินติดตัวบ่กี่บาทอะหมื่นหรือ20,000คนนี่แหละแล้วข่อยมาเปิดร้านนี้อะพี่น้องแล้วแบบ ข่อยอยู่นี่มา8 ปีมันเป็นอิหยังที่แบบว่า จะ9 ปีแล้วเนาะมันก็เฮ็ดให้ข่อยรู้สึกแบบผูกพันอยู่นี่น่ะแหมพี่น้องโอ้ข่อยสิร้องไห้ข่อยอยากเก็บโมเมนต์ไว้ โอ้ย ข่อยแบบ พี่น้อง มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ การที่เฮาเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วมาต่อสู้ที่สิยืนได้ด้วยตัวเอง แล้วแบบด้วยน้ำพักน้ำแรงของเฮา แล้วแบบ พี่น้อง ก่อนข่อยสิมามีพ่อใหญ่ ข่อยก็สู้มาเยอะอะพี่น้อง แล้วก็ โอ้ย สู้มาหลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หาลูกค้า บ่ว่าจะเป็นด้านปัญหาต่างๆ รอบด้าน พี่น้องจ๋า ข่อยบ่ได้ร่ำรวย ข่อยบ่ได้เพอร์เฟกต์ ชีวิตดีอิหยังดอก ข่อยก็เป็นมนุษย์ชนธรรมดาเนี่ย มื้อใดอยากด่าคนก็ออกมาด่าจั่งซี้ล่ะ แต่พี่น้องฮู้บ่ว่าสิ่งที่ข่อยภูมิใจคือหยัง ข่อยสามารถเลี้ยงเจ้าของได้อะ ในเมืองหลวงของข่อยเนี่ย <laughs> เมืองบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าข่อยภูมิใจอะพี่น้อง แล้วข่อยอยากเก็บทุกโมเมนต์แบบว่าข่อยมีความสุข ณ ที่แห่งนี้นะแม่พี่น้อง แล้วข่อยต้องจากลาไป ข่อยสิฮ้องไห้แหมพี่น้อง นั่นแหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดเฮามาคุยกันใหม่นะคะ เดี๋ยวไปเก็บของก่อน ต่อก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่แล้ว หลายหลายของก็ได้เก็บผู้เดียว ขอบคุณแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาฟังข่อย ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย